เรื่องของคุณพรหมภัสสรเป็นพนักงานศูนย์ความงามแห่งหนึ่งอยู่ที่มุกดาหาร ถูกพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมุกดาหารเรียกไปคุยกันเรื่องที่โพสต์ข้อความเป็นภาษาอีสาน ที่เขาโพสต์เนี่ยคือเขาโพสต์ว่า สิตายก็บอกกล้าตายดอกบ่มีเงินไผทุกข์ไผยากไปหาเผาในป่าพุ่นเดอสูอย่าเผาวัดเสียเงินหลาย เออ
อืม
คือประมาณว่าอย่างนี้ เธอก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านประมาณหนึ่งนะคือมันคงมีการคุยกันในชุมชนของเธอที่เธออยู่เนี่ยหลายท่านถามชุมชนแถวไหนของมุกดาหาร ในเขตเทศบาลเมืองเลย แล้วคนในหมู่บ้านก็บอกกันว่าเอ๊ะ วัดแห่งหนึ่งเนี่ย ทำไมเขาคิดค่าบริการสวดคิดค่าบริการเผาราคามันสูงจังเลยเพราะช่วงนี้ข่าววัดมันก็เยอะเนาะ มันเรียกเก็บเงินขนาดเนี้ยใครจะกล้าตายถูกไหมเธอก็เอาไปโพสต์ปรากฏว่าถูกทางวัดเนี่ยแจ้งความที่สภ.เมืองมุกดาหารข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากับพรบคอม เขาก็เรียกเธอไปคุยที่โรงพักก็จะขั้นตอนแรกก่อนไกล่เกลี่ยเนาะว่าเป็นยังไงก็มีชาวบ้านมีผู้นำชุมชนอะไรที่อยู่ร่วมกันในชุมชนของเธอเนี่ยที่ก็เห็นว่า
ค่ะ
สิ่งที่เธอทุ่มมันก็ไม่เกินความจริงก็มันแพงจริงก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ไปนั่งร่วมรับฟังด้วยกันตอนที่คุยกับทางตำรวจ เรื่องของเรื่องเธอบอกว่าเธอบอกว่าค่าใช้จ่ายในการเผาศพในปัจจุบันนี้มันแพงก็เลยโพสต์เตือนให้ทุกคนรู้ว่า อย่าเพิ่งรีบตายเลยถ้าตายก็ไม่มีเงินเผาถ้าจะตายไปตายก็ไปเผาในในป่าอย่าไปเผาที่วัดเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณต้องมีเงินนะ ตำรวจก็เลยเชิญตัวแทนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดมุกดาหารตัวแทนจากทางวัดที่เป็นวัดที่ไปแจ้งความเนี่ยเข้าไปคุยด้วยกันใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนี่ทางวัด วัดบอกมีการตั้งราคาสองแบบแบบที่หนึ่ง วันเผา เผาคิด สองหมื่น มีค่าจัดสถานที่ค่าธรณีสงฆ์ ค่าไฟค่าน้ำค่าเครื่องเสียงค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเผาศพค่าโต๊ะประธานเก้าอี้นั่งร่มเต็นท์สแตนบายผ้าคลุมเก้าอี้พรมปูนั่งมะพร้าวล้างหน้าศพธูปเทียนมีพนักงานจัดเตรียมอุปกรณ์ให้ มีบริการเก็บกระดูกในตอนเช้าและค่าบำรุงสถานที่ธรณีสงฆ์อันนี้ สองหมื่น วันเผา ต่อไป แบบที่สอง สามหมื่น วันสวด สามหมื่น จะมีบริการให้ก็คือคล้ายๆกับอันบนพวกค่าธรณีสงฆ์สถานที่ไฟฟ้าน้ำประปา สามหมื่น ตั้งศพบำเพ็ญกุศลได้สามวัน ถ้าเกินสามวันเพิ่มอัตราค่าใช้จ่ายไปตามวันเวลา แล้วก็จะมีเพิ่มบริการถ้าเป็นโรงเย็นเก็บค่าบริการเพิ่มเจ้าภาพต้องชำระค่าใช้จ่ายก่อนวันเผาศพ
โต๊ะประธานค่าเก้าอี้ร่มเต็นท์อะไรพวกนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เอา option พวกนี้นะคะ ก็จะเป็นก็จะเป็นลดลดลงจากสองหมื่นนะคะ มันจะมีค่าพวกนี้เพิ่มขึ้นมา แต่อันนี้เขารวมมาแล้วก็เป็นสองหมื่นเราสามารถเลือกได้ต่อไปนะคะ เลือกตายในราคาเท่าไหร่ได้ ถ้าเราเอาเราก็ติ๊กเอานะคะ เออแล้วก็มารวมว่าอาจจะเหลือแปดพันอย่างนี้นะคะ ไม่ไม่สองหมื่นเสมอไป
อันนี้คือหลังได้ข้อสรุปกันแล้ว
ค่ะ
ว่าต่อไปต้องทำเป็นช่องให้ติ๊ก
ค่ะ
ทางวัดทำข้อตกลงว่าหลังจากนี้เจ้าภาพสามารถเลือกได้ว่าจะเอาหรือไม่เอาอะไรในงาน อะไรที่ทางเจ้าภาพสะดวกเตรียมหามาเองราคาถูกกว่า ก็ติ๊กออกไม่ต้องเอา ทางวัดก็จะไปลดให้ราคาไม่ต้องตายตัวว่าจะ สองหมื่น หรือ สามหมื่น เพราะราคาเนี่ยชาวบ้านมองว่ามันสูงเกินไป ไม่มีเงินจ่ายไหว เดี๋ยวทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดมุกดาหารจะเป็นตัวกลางในการกำหนดราคาค่าใช้จ่ายในแต่ละส่วนให้เกิดความเป็นธรรมต่อไปแล้วทางวัดเองก็รู้สึกจะถอนแจ้งความไปแล้วนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ